คู่ขวัญพระเอกคู่ขวัญกันนะคะ
ค่ะ คือคุณตั้วเนี่ยก็มาเล่นเรื่องแรกกับพี่นะ
ค่ะ
ละครเรื่องเก้าอี้ขาวทางช่องสามนะคะมาเล่นเรื่องแรกด้วยกัน ตอนนั้นคุณตั้วก็จบใหม่ๆ
ค่ะ
แล้วพี่ก็เป็นนางเอกที่กำลังกำลังเรียกว่ามีงานเยอะมากตอนนั้นนะคะ
ค่ะ เรียกว่าเราช่วยพี่ตัวแจ้งเกิดในเก้าอี้ขาวได้เลยเพราะหลายคน
เอ่อน่าน่าน่าจะเป็นอย่างนั้น เพราะว่ามีในหนังเรื่องเอ้ยในละครเรื่องนี้มีนักแสดงนำหลายคนเลย
ค่ะ
แล้วก็เป็นเป็นละครที่เรียกว่าแจ้งเกิดของช่องสามได้ตอนนั้นนะคะ
ค่ะ อือฮึพี่ตัก
การได้ร่วมงานกับพี่ตั้วค่ะเป็นยังไงบ้างคะความ
ทุกคนก็ตื่นเต้นนะนะ เพราะว่าเพราะว่าตั้วตอนนั้นก็เขาก็ฮอตมาเลยนะคะเขาก็ลงนิตยสารหลายหลายเล่ม
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
แล้วก็อายุเราก็ไล่เลี่ยกันนะคะ พี่ก็เป็นพี่นิดนึง
ค่ะ
แล้วก็เราก็แบบสาวๆนะ เราก็อยากเห็นคุณศรัณยู
อือฮึ
ก็ตั้วก็จะมาแบบมอมเลย แล้วเขาก็มักจะคุยเสมอว่า
อืม
พี่รู้ไหมเวลาผมเอ่อเรียนเนี่ย ผมไม่ค่อยกลับบ้านหรอก ผมก็นอนแถวสนามหลวงบ้าง นอนที่มอบ้าง เพราะว่าเขาจะเป็นเด็กหนุ่มที่พี่ว่าเขาเขาเซอร์นะเขาเซอร์ตอนนั้นนะนะ
อืม
ก็เรียกว่าก็เขาตัวจริงเขาก็น่ารักเหมือนที่เราคิด
ค่ะ
อืม
ได้ทราบข่าวพี่ตัวตอนนั้นตกใจไหมคะ
เออเลขาพี่ก็โทรมาบอก พี่เพิ่งกลับจากทำงานเขาบอกว่าเออพี่ตั๊กพี่ตั้วเสียแล้ว พี่ก็ ตั้วไหน คือมันไม่ได้มันไม่ได้มีความรู้สึกว่าจะเป็นตั้ว ศรัณยู เพราะว่าตั้วเขาเขาก็ยังหนุ่มอะนะ แล้วพี่ก็เจอเขาครั้งล่าสุดงานเปิดละครของพี่ชอตก็ยังคุยกันจับมือกันว่าเอ้ยพี่ตั๊กเล่นให้ผมเรื่องนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ยังคุยกันว่าเอาสิเอาสิเพราะเราไม่ค่อยได้เจอกันนะคะอืม
อืม ค่ะ
สะเทือนใจเลยค่ะพี่เพราะก็คือรู้จักกันมานานด้วยอะไรเงี้ย
อ๋อ
จากไป
ใช่มันมันมันทำให้เราคือการจากไปของเขาเนี่ยมันทำให้เราคิดอะไรเยอะเลยพี่ปลงเยอะมากเลยนะว่าเฮ้ยอะไรมันก็เกิดได้ทั้งนั้น วันนี้เราอยู่อย่างนี้รุ่งขึ้นเราอาจจะล้มไปหรืออาจจะเป็นอะไรซึ่งเราไม่ได้เตรียมตัวพี่นี่ก็เริ่มเตรียมตัวแล้วเขียนพินัยกรรมหรืออะไรสมมตินะนะเรามีสมบัติอะไรเราก็ต้องเริ่มวางแผนแล้วล่ะพี่ว่ามันมันอะไรมันก็เกิดขึ้นได้ทั้งนั้นนะคะไม่ไม่ไม่คิดเลยว่าจะเป็นตัวนี้นะคะ
ค่ะ อย่างวันนั้นที่พี่ตัวเดินมาบอกว่าเดี๋ยวเล่นละครให้ผมเรื่องนึง
เขาก็ยังเหมือนก็ปกติแต่ว่าสิ่งที่เห็นชัดคือเขาก็คนทำงานอะนะตัวก็จะทำงานหนักแล้วก็เป็นคนมีอุดมการณ์เยอะ
อือฮึ อือฮึ
จะไม่เล่นละครที่ตัวเองไม่อยากเล่น
ค่ะ
จะเล่นไม่ได้ว่าต้องการเงินแต่จะเล่นเพราะว่าอยากเล่นจริงๆก็เป็นอย่างนั้นก็เป็นคนอย่างนั้นนะคะ
อืม อย่างตอนนั้นที่พี่ตัวเดินมาทักนี่นานแค่ไหนแล้วคะพี่ตั๊ก
ไม่นานนะไม่ไม่กี่เดือนไม่กี่เดือนแต่ว่าก่อนโควิดนะปลายปีที่แล้ว
อ๋อเพิ่งได้ อ๋อ
นะคะก็ไปงานกันแบบว่าเปิดกล้องเปิดกล้องเลยช่วงนั้นจะมีเรื่องไม่มีเรื่องโควิด
วันนั้นก็เห็นเขาปกติทุกอย่างเลยเนาะ
ปกตินะแต่ว่าบางทีก็เจอกันในในในกองถ่ายมันมีร้านอาหารอยู่ร้านหนึ่งซึ่งเป็นร้านใหญ่อะนะฮะแล้วก็คนก็มักจะไปถ่ายละครพี่ถ่ายรายการตัวกันนะพี่มาเหรอก็นึกแข่งขาสั้นมากำกับละคร
ค่ะ อืม
คือมัน มันไม่มีวี่แววแต่ไอ้ไอ้สิ่งหนึ่งที่มองได้ก็คือเขาก็ท่าทางเขาเหนื่อย เขาก็อาจจะไม่สดชื่นเท่าไหร่แต่ว่าก็มันไม่มีใครคิดหรอกคนเดี๋ยวนี้อายุยืนจะตายนะพี่พูดตรงๆนะนะคะถ้าเราแข็งแรงเราก็ก็ยังอยู่ได้อีกนานนะนะ
อืม อือฮึ ค่ะ
อย่างพี่ตั๊ก
ไม่รู้สึก
ขอโทษขอโทษค่ะ
อะไรค่ะ
จะถามว่าพี่ตั๊กรู้จักกับพี่ตั้วกี่ปีได้แล้วคะพี่
โอ้
ตั้งแต่เก้าอี้ขาวใช่ไหม
พี่ยี่สิบกว่าตัวยี่สิบกว่าพี่ยี่สิบกว่ามันต้องมี
สามสิบกว่าปีได้
สามสิบกว่าปีอะนะมันต้องมีมันต้องมีนั่นพี่ตอนนี้พี่เลยนั่งย้อนกลับไปดูละครบ่อยเลยก็ก็ก็ยัง
ค่ะ
คือเฮ้ยเหรอ มันเป็นไปได้เหรอเอ๊ะทำไมอะไรน้องจะไปเร็วขนาดเพราะช่วงนั้นเนี่ยก็ถือว่าสนิทเยอะนะ
ค่ะ
พอเล่นละครเสร็จแล้วก็มีป้าแจ๋วมีคุณเหมียวประวันรัตน์มีออฟมีแดงก็ไปเที่ยวเชียงใหม่กันถ้าช่วงที่พี่ว่างไปดูของแต่งบ้านกันอะไรเงี้ยแล้วก็เฮกันไป
ค่ะสุดท้ายเราก็ยังไม่ได้เล่นละครที่พี่ตั้วบอกว่าอยากจะให้มาเล่น
อืม ยังไม่ได้เล่นก็ไม่ได้เล่นก็ไม่ได้เล่น
อืม ค่ะ
วันนี้อยากบอกอะไรพี่ตั้วบ้างไหมคะพี่ตั๊กคะ
นะคะ คือพี่ลงในไอจีว่า คือก็ เราไม่รู้อะนะว่ามัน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 จะไปเมื่อไหร่เพราะงั้นก็อยากจะบอกว่าสิ่งที่ทำมาทุกคนบอกบอกถึงทุกคนได้เลยว่า ที่เราต้องรักกันอะ ยิ่งคนใกล้ตัวยิ่งครอบครัวหรือเพื่อนเลยเราต้องรักกันบางทีเราพอถึงวันนี้เขาจากไปรู้งี้เราจะทำงั้นรู้งั้นเราจะทำอย่างนี้รักกันให้มากๆนะคะแล้วสร้างแต่สิ่งที่ดีๆ ทำดีๆมันก็เหมือนอย่างตัวตอนเนี้ยทุกคนก็ก็ชื่นมามาร่วมแสดงความอาลัยเสียใจกับเขาอะนะคะก็อยากจะบอกว่า เขาไปแล้ว แล้วต่อไปพวกเราก็ต้องไปทุกคนปลายทางเราต้องเจอกันช้าหรือเร็วเท่านั้นนะคะ
โอเคขอบคุณค่ะพี่ตาขอบคุณค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ตาอินเสิร์ตนิดนึง